สวัสดีค่ะ你们好，我是你们的新老师，我叫欣欣老师。老师เป็น老师ใหม่ของทุกคนนะคะ老师ชื่อซิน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 老师นะคะ งั้นต่อไป วันนี้เรามาเรียนภาษาจีนพร้อมๆกัน โอเค วันนี้เราต้องเรียนภาษาจีนอะไรนะ เริ่มจากบทที่หนึ่งก่อนนะคะทุกคน โอเค วันนี้เราเรียนบทที่หนึ่ง第一课เรามาเรียนคำศัพท์ก่อนนะคะ生词生词โอเค ต่อไปเรามาดูมีคำศัพท์อะไรบ้าง ดูรูปภาพนี้ก็รู้ว่าอากาศดีมาก ท้องฟ้าปลอดโปร่งโอเค ตาม老师นะคะ ภาษาจีน晴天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 โอเค เราต่อไป อากาศไม่ค่อยดีเลย ครึ้มฟ้าครึ้มฝน ตาม老师นะคะ ทุกคนเสียงดังๆ阴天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 เก่งมากเลย เราดูคำต่อไป刮风刮风ลมพัดนะ刮风刮风เก่งมากเลย เราไปดูคำต่อไป ฝนตก ดูฝนตกนะ ภาษาจีนมาอ่านตาม老师ด้วย下雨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 真棒！我们继续看。彩虹，彩虹，彩虹，ตาม老师นะคะ彩虹真棒ต่อไป多云多云多云อันนี้ดูรูปภาพก็รู้ว่ามีเมฆมากใช่ไหม มาตามเหล่าชื่อรอบสุดท้ายเสียงดังๆ多云真棒继续我们来说一说มาฝึกสนทนากันนะคะ โอเคทุกคนมาฝึกสนทนากัน说一说เรามาดูเด็กชายกับเด็กหญิงคุยอะไรกันนะคะ มาตามเหล่าชื่อเลยนะ昨天天气怎么样？昨天天气怎么样？เมื่อวานอากาศเป็นยังไงบ้าง昨天天气怎么样？โอเค เด็กชายถามว่าเมื่อวานอากาศเป็นไงบ้าง งั้นเรามาดูเด็กหญิงว่าตอบยังไง昨天天气很好。昨天天气很好。เมื่อวานอากาศดีมาก โอเค อ่านเสียงดังดังๆนะคะ昨天天气很好เก่งมากเลยทุกคน งั้นเราไปดูสนทนาต่อไป เด็กนี้สองคนนะคะ เด็กสองคนคุยอะไรกัน มาดูพร้อมๆกัน อ่านเสียงดังๆนะคะ อ้าปากตามเราชื่อเลย今天天气怎么样？今天天气怎么样？今天天气怎么样？เขาถามว่าวันนี้อากาศเป็นยังไงบ้าง โอเค งั้นดูว่าเด็กหญิงตอบยังไง今天多云刮风。今天多云刮风วันนี้มีเมฆมาก ลมพัด今天多云刮风โอเค真棒ตัวนี้นะถามเรื่องอะไรมาตามเหล่าชื่อเลยพูดเสียงดังๆตามเหล่าชื่อนะคะ明天天气怎么样？明天天气怎么样？พรุ่งนี้อากาศเป็นยังไงบ้าง明天天气怎么样？โอ้แล้วก็ดูเด็กหญิงตอบยังไง明天阴天有雨。明天阴天有雨。พรุ่งนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมีฝน明天阴天有雨。เก่งมากเลยนะคะทุกคน งั้นเรามาทั้งหมดทบทวนหนึ่งรอบนะคะ ทุกคนเปิดพูดเสียงดังๆตามเหล่าชื่อนะคะ เรามาอ่านหนึ่งรอบ晴天晴天阴天阴天刮风刮风下雨下雨彩虹彩虹多云多云เก่งมากเลยทุกคน มาต่อไปทบทวนบทสนทนาอีกหนึ่งรอบนะคะ昨天天气怎么样？昨天天气怎么样？嗯，昨天天气很好。昨天天气很好。今天天气怎么样？今天天气怎么样？今天多云，刮风。今天多云，刮风。真棒！明天天气怎么样？明天天气怎么样？
明天阴天，有雨。明天阴天，有雨。ดีมากเลยทุกคน วันนี้ทุกคนเก่งมากเลยนะคะ ทุกคนตั้งใจเรียนมากๆเลย老师ได้ยินเสียงทุกคนพูดเสียงดังมากๆเลยนะคะ โอเค งั้นวันนี้เราก็เรียนถึงนี้นะ 再见，同学们再见เจอกันครั้งหน้านะคะ 再见。